สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง สิบ กฎการเทรดสำหรับนักเทรดมือใหม่ที่ปีแรกควรทำให้ได้นะครับ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นทวีตของคุณสตีฟเบิร์นนะครับ ความจริงเนี่ยนะมันมีอยู่ เก้า ข้อ แต่ข้อแต่ข้อ สิบ นี้ผมว่ามันสำคัญคืออย่าได้ละเมิดแม้แต่ข้อเดียวนะฮะ อย่าได้ละเมิดแม้แต่ข้อเดียวในปีแรกของการเทรดครับหมายความว่าถ้าปีแรกคุณทำได้นะ คุณทำตามกฎ สิบ ข้อนี้นะผมว่าคุณมีศักยภาพที่จะเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงแน่นอนฮะ หนึ่งครับ อย่าเทรดสวนเทรนด์ฮะ สอง วางแผนการเทรดและเทรดตามแผน สาม เข้าเทรดเฉพาะหน้าเทรดหรือจังหวะที่มี risk to reward ratio ที่ดีครับนะฮะ สี่หลีกเลี่ยงครับ หลีกเลี่ยงหน้าเทรดที่มีความน่าจะเป็นที่จะได้เงินต่ำฮะ ห้า รอการยืนยันสัญญาณก่อนเข้า หก หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ข่าวที่มีความผันผวนสูง เจ็ด เลือกเฉพาะโอกาสทางการเทรดที่ดีที่สุด แปด พิจารณาบริหารจัดการการเทรดนะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสได้กำไรและลดขนาดความเสี่ยงลงนะ เก้า position sizing ฮะกำหนดขนาดการเทรดครับที่เหมาะสม ในขณะที่ไม่ส่งผลต่อความหวั่นไหวทางจิตใจครับ และสุดท้ายคือ อย่าละเมิดแม้แต่ข้อเดียวในปีแรก ถ้าคุณทำได้นะ คุณมีโอกาสสำเร็จแน่นอนฮะเพราะว่า โอ้โห แต่ละข้อนี่โหดทั้งนั้นเลยฮะ ข้อแรกครับ อย่าเทรดสวนเทรนด์ครับ ข้อนี้สำคัญมากนะ ผมว่า basic ข้อแรกที่คุณควรทำให้ได้คือการทนรวยตามแนวโน้มครับ อ่านแนวโน้มให้เป็น และก็เทรดตามแนวโน้มครับ ข้อนี้ถ้าคุณทำได้นะ เป็น basic ที่ใช้ได้ทั้งชีวิตครับ ศึกษาแนวโน้มครับ ศึกษาแนวโน้ม ผมมีหนังสือที่ชื่อว่าหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่กับหุ้นซิ่งสวิงเทรดนะ พูดถึงเรื่องแนวโน้มนะ สามารถศึกษาได้นะ สองครับ จงวางแผนการเทรดและเทรดตามแผน ทำการบ้านครับ ทำการบ้านคัดเลือกหุ้น ระบุจุดซื้อ ระบุจุดขาย แล้วก็เข้าตามสัญญาณที่คุณระบุไว้เท่านั้นฮะ อย่าหาหุ้นเทรดหน้างานครับ ไม่จำเป็นอย่าหาหุ้นเทรดหน้างาน แต่จงเทรดเฉพาะหุ้นที่คุณได้ทำการบ้านมาอย่างดีเท่านั้นนะครับ สาม จงเข้าเทรดเมื่อพบว่า หน้าเทรดนั้นให้ risk reward ที่เป็นธุรกิจครับก็คืออะไรครับ เสี่ยงหนึ่งครับได้สองหรือเสี่ยงหนึ่งได้สามหรือเสี่ยงหนึ่ง มีโอกาสได้ห้าได้สิบ อะไรล่ะที่ทำให้คุณ มองเห็นหรือรู้ว่าเฮ้ยหน้าเทรดเนี่ยมันให้ risk reward ที่ดี แนวโน้มครับ ง่ายสุดคือแนวโน้มฮะหนึ่งคือแนวโน้ม ถ้าคุณ เทรดตามแนวโน้มไปนะ สมมติ คุณดูหน้าเทรดแล้ว ระดับ stop loss คุณอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ขณะเดียวกันเนี่ย คุณมองว่าเฮ้ยโมเมนตัมมันมาเว้ย มันพักตัวในแบบที่เรียกว่า high tide flag มันมีศักยภาพที่จะพุ่งไปต่อ ในระดับที่ ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยาก เข้าครับแบบเนี้ย หรือ คุณอาจศึกษาเรื่องราวของ price pattern ว่าเอ้ยเนี่ย price pattern แบบนี้นะมันมี flag ขึ้นมาเนี่ยมีเสาขึ้นมาแล้ว มันพักตัวเท่านี้ มันมีโอกาสที่จะไปได้เท่านี้ เช่นกันฮะ คุณดูซิว่าเอ้ยถ้าคุณซื้อตรงเนี้ย ขนาดความเสี่ยงที่คุณเสียเท่าไหร่สมมติเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ วัด วัดเป้าแล้วมันไปได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค work ใช้ได้ โอเคละ บางคนอาจมองว่า ราคาเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยแต่ มันก็สามารถใช้เป็นการอ้างอิงได้ และ มันก็มีหุ้นหลายตัวที่ทำตัวตรงตามทฤษฎี ก็ ก็ใช้เป็นตัวช่วยไปคือผมอยากให้คุณมองงี้ว่า แม้เราไม่รู้อนาคตแต่เราถ้ามีหลักการที่สามารถทำให้เรามีความมั่นใจ มีเหตุผลที่น่าเชื่อถือในการตัดสินใจได้ ว่าเอามาใช้ได้นะ แต่ถึงกระนั้นในขณะเดียวกันนะ อยากให้คุณนั้น คิดก่อนเสมอว่าถ้าคิดผิดคุณเสียเท่าไหร่ ยิ่งเสียน้อยยิ่งดีครับ ยิ่งเสียน้อยยิ่งดี ถ้าคุณคิดผิดเสียน้อยแล้วคุณมีระดับ stop loss ที่ชัดเจนนะ และคุณหนีตามกฎหนีตามแผนนะ เมื่อนั้นฮะ คุณจะล็อกล่างแล้ว ถ้าคุณล็อกล่างได้ดีนะเดี๋ยวหุ้นที่มีศักยภาพมันจะ ทำกำไรให้คุณเองโดยเฉพาะถ้าคุณเทรดตามเทรนด์ตามแนวโน้มนะครับ get ไหมฮะ get เนาะ ที่สำคัญครับอัตราส่วน risk ต่อ reward เนี่ยนะที่ดีนั้น มันจะมา พร้อมกันกับนะฮะ สภาวะตลาด ที่เอื้ออำนวยด้วย มันเหมือนกับเทรนด์เทรนด์คือถ้าเทรนด์ของกระแสน้ำครับนะกระแสน้ำมันมานะ เหมือนตลาดมันคึกคักเนี่ยนะ หุ้นวิ่งขึ้น ย่อมมีมากตามคนเข้าซื้อก็จะมีกำลังใจในการเก็งกำไรในการเข้าซื้อ ราคาก็วิ่งขึ้น แนวโน้มขาขึ้นคือผู้ซื้อนั้นต้องไม่กลัวครับ ผู้ซื้อต้องกล้า ซึ่ง อะไรที่ทำให้ผู้ซื้อกล้า แนวโน้มไง ตลาดเป็นขาขึ้นไง หรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันได้รับข่าวดีเนี่ยนั่นแหละครับเงินเข้ามาละ คุณต้องเข้า ใน หุ้นที่อยู่ในกระแส คุณต้องเข้าในหุ้นที่ตลาดกำลังชอบนั่นแหละครับทำให้อัตราส่วน risk ต่อ reward นั้น ดีครับ ช่วยได้นะอย่าพยายาม ซื้อหุ้นในตลาดที่ตลาดมันแย่เนี่ย โอกาสชนะก็น้อยครับ แต่จงรอ ตอนที่ตลาดมันดีตลาดคึกคักตลาดขาขึ้นหรือว่าอุตสาหกรรมนั้นมีข่าวดีมีต่างนาทำให้หุ้นมันวิ่งเป็นอุตสาหกรรมเป็นกลุ่มนั่นแหละครับ ได้เงินง่ายนี่แหละ risk ต่อ reward ที่ดีครับนะฮะ ต่อมาครับหลีกเลี่ยง setup ที่ มีความน่าจะเป็นชนะต่ำครับ นี่คือการพนันฮะ บางคนเนี่ยชอบซื้อหุ้นที่มันลงแรงๆเพราะคิดว่า โอกาสมันจะดีกลับก็มีแต่ คุณมีหลักการหรือเปล่าล่ะเออมันจะลงต่อได้ถึงแค่ไหน ถ้าคุณไม่รู้มันจะลงต่อได้แค่ไหนและตรงไหนมันมันน่าจะหยุดลงไม่มี indicator ช่วยไม่มีตัว ตัว ฟิโบนัชชีช่วยต่างนานะ ขนาดความเสี่ยงคุณ คุณไม่รู้ว่าต้องดีตรงไหนไง ถ้าคุณไม่รู้ว่า คุณจะเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ยหมายความว่าการเทรดนั้นไม่ใช่การเทรดที่ดีแน่นอนครับ ความน่าจะเป็นต่ำมากนะดังนั้นนะ ก่อนที่จะเข้าเทรดต้องรู้ว่าขนาดความเสี่ยงคุณเล็กแค่ไหนก่อน ผมชอบตอนนี้ผม ชอบฟังชอบดูแนวทางการเทรดของนักเทรดที่เขาปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจับประเด็นที่ตรงกันหลายคนคือ เขาจะหาจุดเข้าซื้อที่ ถ้าคิดผิดเขาเสียน้อยมากนะฮะ เขาจะรอจังหวะนั้นอ่ะโดยเฉพาะมันจะมีไอ้ตัว price action หนึ่งที่เรียกว่า inside bar แท่งเล็กๆที่บอกว่าราคามันหยุดแล้วแล้วมันดิดมันกลับตัวครับ หรือ บางคนก็ใช้ pivot point จุดที่ราคามันพลิกผันและมัน มันพลิกกลับอะครับ เป็นจุดที่อย่างพี่มาร์คเมเนลเนี่ยใช้ วี ซี พี ว่าเนี่ย ความน่าจะเป็น คือถ้าเขาแพ้เนี่ยนะเขาซื้อแล้ว false breakout เนี่ยเขาเสียน้อยมากเลย ให้คิดตรงนี้ก่อนครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าการเทรดครั้งนี้คุณเสียเท่าไหร่นะ นั่นไม่ใช่หน้าเทรดที่ดีครับจำไว้เสมอ ศึกษาเรื่องนี้ดีครับ ศึกษาเรื่องการบีบตัว ศึกษาเรื่องของขนาด risk reward ศึกษาเรื่องการตัดขาดทุนให้ดีครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเออเนี่ย คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่นักเทรดจำนวนมากเข้าใจ เพราะว่า คนจำนวนมากนั้นไม่อยากขาดทุนไม่อยากเสีย แต่ความจริงแล้วนะ่ะการเทรดนั้น คุณจำเป็นต้องเสียก็เรียกคุณเสียบ่อยมากครับ ไหนๆก็ต้องเสียอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่เสียให้น้อยสุดก่อน ศึกษาครับ พยายามดูคลิปนะเนี่ยผมแนะนำคือดูคลิปของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ว่าเขาเทรดยังไงจุดซื้อยังไงเนี่ย ดูซ้ำๆวนๆไปเลยครับนะ ตอนเนี้ยออนไลน์ทุกคนเข้าถึงฮะ YouTube เนี่ยนะโอ้โหดูได้ search Google ก็มีครับ มีพงมีภาพไม่ดูเนี่ยศึกษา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 ครับ ไม่ไม่ดีกว่าการศึกษาครับ ยิ่งศึกษามากเท่าไหร่ เราจะเห็นความจริง เห็นสิ่งที่ซ้ำๆมากขึ้นแล้วก็จะจำได้นะห้าครับ ต้องรอสัญญาณนะรอ buy signal ก่อนที่คุณตั้งเอาไว้ ค่อยเข้าครับ อย่าหาหุ้นหน้างานครับ อย่าเทรดในแบบที่อุ๊ยต้องแหวก ต้องแหวกดู time frame ห้านาที สิบ นาที เพื่อจะหาจุดซื้อไม่เอาครับ ตั้งสัญญาณซื้อทำการบ้านตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งสัญญาณซื้อเอาไว้ สัญญาณมาเข้าตามจบครับ หก ครับ หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ข่าวที่มีความผันผวนสูงครับ วันที่ประกาศงบครับ ตรงนี้สำคัญเลย อย่าเข้าเทรดเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นการพนันฮะการพนันนะครับ คุณไม่รู้ขนาดความเสี่ยงของมันฮะสำคัญข้อนี้นะ ถ้าการเทรดใดที่คุณไม่รู้ขนาดความเสี่ยง หมายความว่าเป็นการเทรดที่แย่เสมอนะฮะเหตุการณ์ข่าวที่มีความผันผวนสูงคือโอกาส worst case คือเปิดแก็บลงครับ เปิดแก็บลงอะนะ มันมีโอกาส floor นะบางทีเนี่ย งบแย่ floor ได้นะ ถ้าคุณเทรดหุ้นอเมริกาเนี่ยไม่มีฟลอร์นะครับ คุณหมดตัวได้เลยนะ คุณพอร์ตคุณระเบิดได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามเล่นฮะ อย่าพยายามเข้าไปยุ่งในช่วงนั้น ยกเว้นว่าคุณได้กำไรมันมามากพอละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค คุณถือยาวไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณเทรด อย่าพยายามเข้าเทรดเก็งกำไร ว่าราคามันจะขึ้นหรือลง ประกาศงบเนี่ยนะ หรือว่าประกาศข่าวทางเศรษฐกิจต่างๆนะ อย่าครับ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะฮะ เจ็ดครับ เลือกเฉพาะโอกาสเทรดที่ดีสุดครับ อย่างที่บอกไปคือว่าทำการบ้านมาครับ เลือกจุดซื้อที่ ความเสี่ยงต่ำ เลือกจุดซื้อที่ขนาดความเสี่ยงต่ำแล้วก็ขนาดโอกาสสูงครับ คุณสามารถศึกษาเรื่องนี้ได้นะ ผ่านการดูแนวโน้มฮะ ศึกษาหุ้นผู้ชนะให้เยอะครับ แล้วก็ ศึกษาเรื่อง price pattern ครับ ช่วยได้นะฮะ แปดครับ บริหารจัดการครับ การเทรด ขณะที่มันดำเนินไป เพื่อเพิ่ม ผลกำไรและขาดทุนครับ คืออะไรครับ เมื่อคุณเข้าซื้อครับ อย่าได้ทิ้งฮะ เฝ้าดูมัน รีวิวมันว่าตอนนี้เป็นยังไง ข้อแนะนำสำคัญก็นะครับ ถ้ามันวิ่งขึ้นนะนะ พยายามครับ หาทางยกระดับ stop loss วิ่งตามราคาไป อย่างน้อยเนี่ย ให้การเทรดครั้งนั้นคุณอ่ะ มัน เท่าทุนก่อน ถ้ามันวิ่งไปต่อนั่น ยกระดับ stop loss ตามเพื่อการันตีกำไรครับ นี่เป็นหลักการเทรดที่ดีสุดที่เซียนบอกตรงกันครับ อย่าพยายาม อย่าเทรดในแบบที่ ไม่สนใจอะไรเลยครับ แต่จงรีวิวมันตลอดเวลาครับ โดยเฉพาะอะไรครับ อย่างที่บอกไปคือ พยายามให้การเทรดนั้นมันไร้ต้นทุนไวที่สุด ถ้าการเทรดใดเป็นการเทรดที่ไม่มีต้นทุนเลยเนี่ย แล้วคุณมีโอกาสกำไรกำไรนะ การันตีการันตีกำไรไปเลยนะ นั่นแหละครับ ปีนั้นจะเป็นปีที่คุณมีผลงานดีแน่นอนนะ ข้อเก้าครับ position size ให้ถูกต้องให้เหมาะสม อย่ามากเกินไปจนทำให้คุณหวั่นไหวนอนไม่หลับครับ สำคัญนะครับ คุณต้องหาขนาด เงินลงทุนที่ทำให้คุณนั้นสบายใจกับการเทรดครับ อย่า all in ฮะ อย่าใช้ margin อย่าใช้ leverage ครับ ปีปีแรกนะ อย่าทำอย่างนั้นครับ เทรดด้วยเงินก้อนที่คุณมีอยู่เนี่ย และ position size ให้เหมาะสม สูงสุดของมือใหม่นะ อย่าเสี่ยงเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งพอร์ตครับ สมมติคุณมีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาทฮะ เสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณยอมเสีย ต่อครั้ง หนึ่งพัน บาท หมายความว่าถ้าคุณตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลงเงินได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ทำแค่นี้ได้ก่อนครับ ทำแค่นี้ให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งใช้ margin อย่าเพิ่ง leverage อย่าเพิ่ง all in เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณยังใหม่อยู่ คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเทรดที่ดีมันเป็นยังไง หน้าเทรดที่ใช่คุณเป็นยังไง ไม่รู้เลยครับ ดังนั้นพยายามเล่นเกมรับ คิดผิดเสียน้อยก่อน ขาดทุนเพื่อเรียนรู้ไปก่อน รอให้คุณมีความปีกกล้าขาแข็งมากขึ้น แล้วจากนั้นค่อยเพิ่มขนาดการลงทุนให้มากขึ้นก็ได้ครับนะดีกว่านะครับสิบครับ อย่าละเมิดกฎเหล่านี้ในปีแรกการเทรดครับ เป็นช่วงแรก ปีแรกคุณนั้นอย่าเพิ่งรีบรวยครับ แต่เรียนรู้ที่จะเทรดตามแนวโน้ม เรียนรู้ที่จะทำตามแผนให้ได้ก่อน เรียนรู้ที่จะ risk reward management ให้ดีก่อน เรียนรู้จะบริหารการเทรดให้ดีก่อน เรียนรู้จะ position sizing ให้ดีก่อน เรียนรู้จะรอคอยให้ดีก่อน ถ้าคุณทำได้สิบข้อนะผมมั่นใจว่าปีต่อไปของคุณนั้นรุ่งโรจน์สดใสแน่นอนครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ